พามาเที่ยวงานพระสมุทรเจดีย์นะ เรามาครั้งนี้เราใช้รถประจำทาง เป็นรถปอสาย 142 นะ รถประจำทางเรานั่งมาจากเซ็นทรัลพระราม 2นะ นั่งมาลงที่ BTS ปากน้ำนะ ราคาค่าโดยสาร จากเซ็นทรัลพระราม 2 มาราคา 27 บาทนะ เดี๋ยวจะพาเดินไป เที่ยวงานพระสมุทรเจดีย์ปี 2568 นะ เดินตามทางมาเรื่อยๆ จะเจอกับป้ายศาลากลางนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามเส้นทางที่เป็นป้ายศาลากลางนะ พอเดินออกมาก็จะเจอกับบริเวณงานแล้วนะ งานพระสมุทรเจดีย์นะ เป็นงานประจำปี ซึ่งเขามีตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมมาแล้วนะ งานเริ่ม 12 ไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมปี 68 นะ บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็น BTS ปากน้ำนะ ซึ่งสะดวกสบายมากๆนะ การเดินทางไม่ต้องเอารถมาก็ได้นะ ใช้รถโดยสารสาธารณะหรือไม่ก็รถไฟฟ้าก็มาถึงนะ ตรงฝั่งที่เราอยู่ตรงนี้จะเป็นฝั่งศาลากลางนะ เป็นฝั่งปากน้ำนะ งานมีสองฝั่ง มีทั้งฝั่งปากน้ำแล้วก็ฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะ และเวลาที่เราอยู่ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงเย็นนะ ของ วันอังคารที่ 14 ตุลาคมปี 68 นะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศของงานพระสมุทรเจดีย์นะ ปีแรกนะที่เรามาเดินเที่ยวงานพระสมุทรเจดีย์ ปีแรกเลยนะ รู้ว่ามีงานนะ แต่ว่าไม่ได้มีเวลาได้มาเลยนะ วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็ปีแรกเลยที่เราพามาเดินเที่ยวงานพระสมุทรเจดีย์ แค่ลง BTS มาก็คึกคืนแล้วนะ มีของขายแล้วนะ อาจจะพาเดินดูไม่ได้ทั่วทั้งงานนะ เพราะว่า ดู จากสภาพอากาศแล้วเหมือนฝนจะมาด้วยนะ มาเดินให้ดูบรรยากาศนะ งานมีทั้งหมด 12 วัน 12 คืนเลยนะ แล้วก็ของขายนี่มีตั้งแต่กลางวันเลยนะ ไม่ต้องรอถึงเวลาเย็นเลยนะ บริเวณที่เราอยู่ตอนนี้เพิ่งจะเดินลง BTS มานะฮะ ค่ะเดินแบบพลิกๆนะ <laughs> อาจจะไม่ได้พาแวะดู ของขายเยอะแยะนะ เดินให้ดูบรรยากาศนะ บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณไฟแดงนะ ด้านบนจะเป็น BTS นะ ของขายเพียบ โอ้ ปลาเส้นน่ากินมาก ถ้ามาตอนกลางคืนแสงสีสวยงามนะ เรามาตอนกลางวันก็จะมีรถวิ่งนะ ไม่เห็นแสงสีนะ แต่ก็เห็นร้านค้าร้านขายของเพียบเลยนะ รถก็ยังคงสัญจรไปมาตามปกตินะ เดินไวมาก <laughs> กลัวเจอฝนนะ ของเขามีขายทั้งสองฝั่งเลยนะ เดินฝั่งโน้นก็ได้นะ ฝั่งโน้นก็มีของขาย ฝั่งที่เราเดินเป็นฝั่งที่เราข้ามฝั่งมาจาก BTS แล้วก็เราเดินตรงเลยนะ เทียบ
หมูยอแท้100%ของฝากจากอุบลทำกันสดๆใหม่ๆไม้ละ
ถ้าใครนำรถยนต์มาจอดไม่แน่ใจนะว่าจอดตรงไหนนะ คลิปนี้ที่เรามานี้เรามาด้วยรถโดยสารประจำทางนะ รถปอสาย142นะ เวลานะขณะนี้บ่าย 3 โมงคนมาเดินเพียบแล้วนะ จะมาไวก็ดีนะ เราว่าดูท่าทางว่าฝนจะตกนะ เป็นกุ้งนะ กุ้งซีฟู้ด นี้จะเป็นร้านดังจาก TikTok นะ ของขายเพียบนะ งานใหญ่งานประจำปีของเมืองปากน้ำนะ อันนี้ก็มาทุกงานเลยนะปลาหมึกนะ เค้กไก่หย่อง เป็นปังเบอร์นะ ชิ้นละ25 บาท ข้าวเกรียบเฮเด ฝั่งนี้จะเป็นร้านที่เป็นร้านดังๆนะจาก TikTok นะ เนี่ย เจ้าดังใน TikTok นะ เทียบนะ โกโก้ชาไทย ห่อหมกทะเล เป็นฝั่งที่อยู่ใต้ BTS นะเนี่ย พาดูแบบควิกๆนะ เดินช้าไม่ได้นะของขายเยอะนะ ร้านนี้คนเยอะ เป็นหนึ่งนะเป็นร้านกุ้งอบวุ้นเส้นนะ หม้อแกงทองย้อย อันนี้เป็นร้านทอดมันกุ้งนะ4 ถ้วย 50เกี๊ยวทรงเครื่อง คือเวลาเราไปงานใหญ่ๆนะเราจะพบเจอกับร้านใหญ่ๆพวกนี้เยอะแยะเลยนะ
ไม้ละ 10 บาทเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ยออุบล ห่อหมกทะเลนะ เพียบเลย ใครที่ว่างๆในเวลากลางวันนี้แนะนำมาเวลาแบบนี้นะคนจะได้ไม่เบียดกันแล้วเราก็จะได้เดินดูสินค้าได้ด้วยนะ ชาไทย20 บาท ชิ้นละ10 บาท20 บาทนะ คนเพียบ ฝั่งนู้นก็คึกคักนะ แล้วก็นอกจากนั้นนะยังเป็นช่วงเทศกาลกินเจเขาด้วยนะ คนก็จะมาแล้วนะ เราจะ เดินทางไปถึงจุดไหนยังไม่แน่ใจเลยนะ จะเจอฝนณตอนไหนนะ เทียบเป็นอันว่าเราพาเดินดูก่อนนะ ฝนตกตรงไหนก็ อาจจะขอจบคลิปอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะ ท้องฟ้าครึ้ม ทั้งวันนะตรงที่เราอยู่นี่เป็นสถานีตำรวจสมุทรปราการนะ พาเดินต่อนะ ยังลงเม็ดไม่หนานะ อันนี้จะเป็นร้านขายของแบบมีที่นั่งรับประทานนะ เราพาเดินเรื่อยๆแล้วกันนะ ตรงนี้จะเป็นป้าย เทศกาลกินเจจังหวัดสมุทรปราการนะ ของขายเยอะจริงนะ ฝั่งโน้นก็มี ฝั่งนี้ก็มี ขอเดินฝั่งนี้ดูนิดนึงนะ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกับร้านค้า เยอะแยะเลย ครั้งแรกที่มาเมืองปากน้ำนะ ตอนนี้เรากำลังมองหาท่าเรือที่จะข้ามไปพระสมุทรเจดีย์นะ เราเดินมาถึงตรงจุดนี้นะ เดินตรงไปอีกก็ยังมีร้านค้านะ แต่เราจะเดินเลี้ยวขวานะ เหมือนเราเห็น ท่าเรือข้ามฟากแล้วนะ ของขายเพียบ มาช่วงนี้ดีนะ คนยังไม่มาเดินนะ ยังไม่เลิกงานนะ ช่วงเวลาที่เรามานี่เวลาบ่าย 3 โมงนะ มีฝนปรอยๆนะ ในวันอังคารที่ 14 ตุลาคมนะ งานเขามีไปจนถึง 23 ตุลาคมนะ เริ่มมาตั้งแต่ 12 ตุลาคมแล้วนะ งานมี 12 วัน 12 คืนนะ งานใหญ่ของจังหวัดสมุทรปราการ งานใหญ่ของปากน้ำนะ ร้านค้าร้านอาหารเพียบนะ มีขายทุกอย่างเลยนะ เกมก็มีนะ ยิงปืน ปาเป้ามีหมดนะ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือข้ามฟาก บริเวณท่าเรือข้ามฟากก็มีร้านค้าเยอะแยะเลยเหมือนกันนะ มีทั้งร้านที่เขาขายแบบประจำนะ แล้วก็ร้านที่มาจัดงาน พระสมุทรเจดีย์นะ มาแล้วนะ ตรงนี้เป็นท่าเรือข้ามฟากไปยังฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะ ราคาค่าข้ามเรือ 6 บาทนะ อันนี้จะเป็นเรือข้ามฟากไปยังฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะ โอ้น้ำ <laughs> น้ำขึ้นน่ากลัวมาก เอาเป็นว่าเราจะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะ ตรงท่าเรือใครที่จะข้ามไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์ก็ข้ามที่ตรงนี้ได้นะ ส่วนเราเดี๋ยวเราจะขอเดินวนกลับนะ พอดูแล้วดูฝนเหมือนจะลงเม็ดแล้วนะ เรามาให้ดูท่าเรือข้ามฟากนะ แล้วเราจะเดินทางกลับนะ มางานพระสมุทรเจดีย์ที่ไม่ได้เห็นพระสมุทรเจดีย์นะ <laughs> พระสมุทรเจดีย์นี่เป็นพระเจดีย์กลางน้ำนะ ที่ สร้างขึ้นในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2นะ แล้วก็แล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่3นะ วันนี้ขอโทษจริงๆนะ เอาไว้โอกาสหน้านะ ถ้าเราได้มาเที่ยวงานอีก เราจะข้ามพาไปดูนะ วันนี้ด้วยอุปสรรคด้วยฝนด้วยนะ แล้วก็ดูน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ดูแบบ สูงๆนะน่ากลัว คือเป็นคนที่กลัวน้ำนะว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะ ก็ ไม่ขอข้ามฝั่งแล้วกันนะ ตรงถนนสองฝั่งที่เดินเข้ามาแถวแถววัดพิชัยเนี่ย เดี๋ยวพอตกเย็นนะ เขาก็จะมีร้านตั้งอยู่ตรงกลางแบบนี้นะ ดังนั้นเมื่อร้านมาตั้งตรงกลางก็จะยิ่งมีร้านค้าเยอะ มากๆนะ ร้านค้าเริ่มเปิดไฟแล้วนะ เวลาณขณะนี้เวลา 4 โมงเย็นนะ เป็นวันที่ฟ้าอากาศครึ้มๆ ตรงนี้เป็นทางที่เราเดินกลับมาจากท่าเรือนะ
ยุค 90 10 บาทจ้ะ ขนมเด็กๆ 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 ยุค 90
ตรงด้านขวามือเราจะเป็นศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะ เดินไม่ไหวจริง พามาดูไม่ครบทุกร้านนะ ร้าน แกงใต้นะ อยู่บริเวณหน้าศาลากลาง เจ้าดังใน TikTok ยำมังคุดนะ พิกัดอยู่ประมาณถนนด้านหน้าศาลากลางนะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ระวังไม้แหลมขึ้นหัวหนูนะ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะ อันนี้จะเป็นโรตีปัตตานี ขนมเปี๊ยะเจ้าดัง ไข่ร้นไส้ทะลัก ร้านดังจาก TikTok หมี่คุกไก่ฉีกกำลังตั้งร้านนะ เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่น
แจกตุ๊กตาใหญ่
ตรงข้ามจะเป็นกองกำกับการสืบสวน
มาตรงเข้ามาที่
สมุทรปราการนะ
เล่นด้วยกัน
เดินตรงไปเรื่อยๆนะ
4 ใบมัน50ถ้าเอา 100 10 ใบเลยนะแถมไปเลยให้ช่วงแรกๆก็
โซนนี้จะเป็นโซนเกมโซนตุ๊กตานะ ค่ะเดินดูนิดหน่อย
เชิญนั่งกันดูครับบัตรเบอร์ด้วยกันเอาด้านหน้ามาดูด้วยกันเล่นด้วยกันเป็นรางวัลใหญ่ด้วยลองดูสักเกมเฮ้ย
โซนบิงโกนะ
4 กระดาน50 บาทเองเฮ้ยวัยรุ่นด้านหน้า4
ตัวใหญ่ๆแล้ว
บาท 4 ใบช่วยกันดูลองดูสักเกมไหมสักเกมไหม เอาสิเอาสิไอ้แก๊งคนสวยนั่งก่อนไอ้แก๊งคนสวยเฮ้ยหยุดความอร่อยสักแป๊บหนึ่งแล้วลองเล่นบิงโกสักเกมหนึ่งเฮ้ย4 กระดานแข่งกันคนละใบ50 บาทเล่นด้วยกันลองดูสักเกมเอา
แต่ถ้าเดินตรงเข้าไปทั้งซอยเลยเนี่ยจะเป็นร้าน ออกร้านที่เป็นปลาโป่ง
เอาเถอะเอาเถอะโต๊ะว่างๆเอานี่มา นั่งเลยนั่งเลยจะยากอะไร
ร้านเล่นเกมต่างๆนะ
เล่นด้วยกันดูด้วยกันเป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะรอบนี้นะแจกตุ๊กตาตัวใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวเราจะพาเดินย้อนกลับนะ ใครที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเล่นเกม ลองแวะมาโซนนี้นะจะอยู่ตรงข้ามกับศาลากลางนะ
เอาเธอเอาเธอโกได้นั่งเลยนั่งเลย4 กระดาน50 บาทเองลองดูสักเกมเอา
อยู่ซอยประมาณกองกำกับการสืบสวนสมุทรปราการนะ เดี๋ยวเราพาเดินมาตรงนี้หน่อยนะโซนนี้เป็นร้านดังจาก TikTok นะ
ลองดูสักเกมคุณพี่ด้านหน้าเอา 4 กระดาน50 บาทครับเล่นด้วยกันดูด้วยกันครับเชิญเลยครับตรง
ร้านหอยทอด ร้านหมี่ไก่ฉีกนะ
เชิญที่ด้านหน้า โต๊ะไหนว่างๆยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับทุกท่านเลยครับ
ตรงนี้จะเป็นสเต็กนะ
คุณพี่
ร้านชาไทยร้านสเต็กไม้ละ10 บาทชาไทยแก้วละ20นะ ไมโล เครื่องดื่ม อันนี้จะเป็นร้านยายบุญนะอ่องมันปู ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ มันปูนะโอ้น่ากินนะ โอ้โหไส้หมูทอด ของซีพีนะ อันนี้จะเป็นร้านทุเรียนหมอนทอง มีคุกไก่ฉีกนะ นี่จะเป็นร้านเกี่ยวกับพวก ลูกลานลูกชกลูกตาลนะ กล้วยปิ้ง ข้าวเกรียบปลาเส้นนะ35 ถุง 3 ถุง 100สปาเกตตี้นะ ลาบหมูถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ลาบหมูทอดนะ ส่วนใหญ่โซนนี้จะเป็นร้านดังๆจากใน TikTok นะนี่จะเป็นสายไหมอยุธยานะ เค้กไข่ไต้หวัน เกาลัด มีคุกไก่ฉีกนะ เจ้าเก่าองค์พระปฐมนะโอเคเดี๋ยวเราจะซื้อ หมี่คุกไก่ฉีก กลับไปกินนะ นี่จะกล่องละ50 บาทนะ เป็นหมี่คุกไก่ฉีก เจ้าเก่าองค์พระนะเราเคยซื้อที่งานวัดไร่ขิงแล้วนะเจ้านี้ ก็จัดว่าอร่อยนะ ข้างๆกันจะเป็นร้าน ข้าวโพดนะ ส้มตำข้าวโพด เวลาตอนใกล้จะค่ำนะจะมีร้านค้าตรงบริเวณเกาะกลางนี่มาตั้งแล้วนะตอนเราเดินรอบแรกยังไม่มีนะ โดนัทนะ นัทเบเกอรี่ เยอะแยะเลยข้าวเหนียวมะม่วง ก็เป็นร้านดังใน TikTok ทั้งนั้นเลยนะ บริเวณย่านนี้ ไข่หวาน กุ้งนะกุ้งเผา นะปูเผา คือสมุทรปราการนี่เขาเป็นแหล่งของอาหารทะเลนะ ดังนั้นราคาก็จะไม่แรงนะสำหรับอาหารทะเลนะ ลาซานญ่า ร้านผลไม้
หมูยอแท้100%ของฝากจากอุบลทำกันสดๆใหม่ๆไม้ละ10 บาทเชิญด้านนี้เลยค่ะ
เป็นหมูยอนะหมูยออุบล 10 บาท
หมูยอแท้100%ของฝากจากอุบลทำกันสดๆใหม่ๆไม้ละ10 บาทเชิญด้านนี้เลยค่ะ
เป็นร้านขนมต้มนะ น่ากิน ขนมเปี๊ยะนะ ขนมเปี๊ยะตัวดังใน TikTok นะ อันนี้จะเป็นร้านข้าวแตนร้านฉ่ำอร่อยนะร้านนี้ โอ้ของกินเพียบนะ <laughs> ถ้าเดินไม่ทั่วงานจริงนะมันเยอะมากอะนะ ถ้าบอกพิกัดก็บอกไม่ได้ด้วยนะก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะ เพราะบริเวณโซนนี้จะเป็นโซนถนนหน้าศาลากลางนะ ใครสนใจ ของกินแถวนี้ก็มาได้เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวพอเดินตรงขึ้นไปก็จะเป็น BTS ปากน้ำนะ ตรงที่เราเดินมาตั้งแต่แรกๆเลยนะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปฝั่งทางสถานีตำรวจนะ ไปดูร้านฝั่งนั้นบ้างนะอันนี้เป็นร้านที่อยู่เกาะกลางถนนนะตอนช่วงที่เรามาแรกๆนี้ตรงนี้ยังไม่ตั้งนะ พิซซ่า ปลา
ของฝากจาก ทำกันสดๆใหม่ๆไม้ละ10
เฮงเฮงโมจิ
บาทเชิญด้านนี้เลยค่ะ หมูยอแท้100%ของฝากจากอุบลทำกันสดๆใหม่ๆไม้ละ10 บาทเชิญด้านนี้เลยค่ะ หมูยอแท้ 100%
ห่อหมกนะ ทอดมันปลา ไก่ย่างจีรพันธ์เยอะจริง เดินไม่ไหวนะ โอ้กุ้งนะกุ้งเผา ด้านบนก็เป็น BTS นะ ร้านดัง TikTok มีเยอะจริงๆนะเขาขายอยู่บริเวณริมถนน นี่นะบริเวณริมถนนเกือบทุกฝั่งเลยนะมีกระจายกันไปนะ เป็นน้ำ วุ้นใบเตย ไข่ปลาหมึก ปลาหมึกห่อใบตองนะ อันนี้จะเป็นอะโวคาโดนะ
ใช่ไหม
อะโวคาโดปั่นนะ
กินร้านไหน ร้านหนูไม่หวานเชื่อหนูหวานน้อยมาก
พาเดินแบบพลิกๆเลยนะ ของมันปู หมูปิ้ง จะเป็นร้านหอย ตัวใหญ่ๆเลยนะ มีปลาหมึกหมึกกระตอยนะ โอเคมาอัปเดตให้ดูนะ กับบรรยากาศของงานพระสมุทรเจดีย์ในวันที่ 14 เดือนตุลาคมปี 68 นะ งานเขามีมาแล้วตั้งแต่วันที่ 12 นะ เวลาที่เราอยู่นะขณะนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นนะ เรามาตั้งแต่บ่าย 3ของเขาขายแล้วนะ งานมีถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะ การเดินทางมาสะดวกมากๆนะ มาลงที่ BTS ปากน้ำนะ ลงจาก BTS มาก็เจอกับงานเลยนะ สะดวกจริงนะ คนไทยที่นั่งรถเมล์มาถ้ามาจากฝั่งพระราม 2นะ แนะนำให้นั่งสาย 142 นะ มาลงที่ BTS ปากน้ำนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ